ครับก็ความคืบหน้าของคดีนี้นะครับตอนนี้ ทีมฝ่ายสืบสวนแล้วก็สอบสวนได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ กำลังพลของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้ไปทำหน้าที่หลายอย่างท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ครับก็ได้กรุณาส่งทีมงานสืบสวนนะครับจาก กองบังคับการสืบสวนของภูธร ของตำรวจภูธรภาค 7นะครับมาช่วยในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ระดม กำลังจากสืบจังหวัดแล้วก็สืบเมืองนะครับช่วยกันในด้านของการสืบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ไว้ทั้งหมดครอบคลุมแล้วแต่ว่าตอนนี้กำลัง ลำดับขั้นตอนครับของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะครับเพื่อเรียบเรียงปฏิปต่ออยู่ส่วนทีมงาน สอบสวนก็สอบสวนผู้ต้องหาสอบสวน พยานนะครับได้ หลายปากนะครับ ก็ กำลังดูอยู่ว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประเด็น หรือว่าเหตุจูงใจในการทำร้ายนะครับก็น่าจะมีหลายสาเหตุแล้วก็ ยังคง สอบสวน เพื่อ หาข้อมูลในภาพรวมนะครับแล้วก็ กำลังเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่ครับ
และสาเหตุนี้ประเด็นที่อาทิอะไรบ้างครับ
อะไรฮะ
ประเด็นในการสังหาร
ประเด็นก็อาจจะ ด้วยพฤติกรรมของน้องๆเนี่ยก็ เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่า จะมีพฤติกรรมแบบลักเล็กขโมยน้อยในพื้นที่นะฮะแล้วก็เสพยาเสพติดนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งภายในกลุ่มหรือนอกกลุ่ม หรืออาจจะเป็นประเด็นของเรื่องยาเสพติดหรือว่า อะไรก็อาจจะเป็นได้นะครับก็คือเราก็ไม่ได้มุ่งเน้นประเด็นใดประเด็นหนึ่ง ครับ
และในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุนะและแวกใกล้เคียงเนี่ยเราพบมีข้อมูลอะไรบ้างครับ
ครับก็ในกล้องวงจรปิดเราก็ทราบข้อมูลหลายอย่างที่เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ขอให้เป็นข้อมูลในทางการสืบสวนก่อนนะครับกำลังรวบรวมปฏิปต่อถ้าเกิดทราบหรือว่าจับตัวคนร้ายก็จะมา
และตรงนี้หลังจากที่ประชุมและทางภาค 7ได้มีข้อสั่งการอะไรเพิ่มเติมไหมครับมายังครับ
ครับ ทางภาค 7เนี่ย ได้ ส่งท่านผู้บังคับการสืบสวนนะครับมาดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับแล้วก็ได้แบ่งงานกันทำระหว่างสืบภาคสืบจังหวัดแล้วก็สืบพื้นที่นะครับ ก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ก็ตรงนี้ก็ยังไม่มีการออกหมายจับหรือยังไม่มีผู้ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้น
ยังครับยังครับก็มีการ
ภาคตอนนั้นมีคนร้ายกี่คน
และคาดว่า
ว่าการกระทำครั้งนี้ก็ น่าเชื่อว่ามีมากกว่า1คนนะครับ
จะทำที่จุดนั้นเลยหรือว่าจากที่อื่นแล้วนำมาทิ้งครับ
ตอนนี้กำลังประสาน ทางพิสูจน์หลักฐานกับนิติเวชนะครับเพื่อยืนยัน เวลาการตายนะครับแล้วก็ทิศทางของกระสุนปืนนะครับแล้วก็ เวลาเกิดเหตุ
มีการทำร้ายร่างกายอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่า
ว่าครับ
มีการทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยก่อนที่จะเสียชีวิต
เบื้องต้นที่การชันสูตรบาดแผลเบื้องต้นนะครับ ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนอกจากรู ทางเข้ากระสุนปืนแล้วก็ไม่มีร่องรอยการพันธนาการที่ข้อมือข้อเท้าอะไรครับแต่ว่าต้องยังไงต้องรอผลจากทางนิติเวชอีกที
กระสุน
มีการเคลื่อนย้ายศพมาไว้ในจุดที่พบศพหรือว่ายังไงไหมครับ
ก็อันนี้ก็อยู่ระหว่าง สืบสวนสอบสวนอยู่ครับ
แล้วอาวุธปืนที่พบเนี่ยไอ้กระสุนปลอกกระสุนปืนที่พบเนี่ยเชื่อมโยงอาวุธยังไงบ้างอะครับ
ปลอกกระสุนปืนที่พบเนี่ย ก็พบในที่เกิดเหตุส่วนหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็พบหัวกระสุนส่วนหนึ่งแล้วครับแต่ว่า ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่ครับ ขอบคุณมากนะครับ